ล่าสุด ธนาธรลงจังหวัดพังงารับทราบปัญหาผลกระทบโควิด-19 ที่แรกในประเทศ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ห้องประชุมอันดามัน โรงแรมเดอะลีฟ ออนเดอะแซนด์ เขาหลัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า พร้อมด้วยนายสิทธิโชคทองชุม กรรมการหอการค้าไทย นายจิรพงษ์ มาศทอง ผู้ช่วยสสบัญชีรายชื่อจังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่จังหวัดพังงา เป็นที่แรก หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ลดลง เพื่อพูดคุยวิเคราะห์ โอกาสทางธุรกิจ ด้านการท่องเที่ยว โรงแรม การค้าการลงทุนโลจิสติกส์ของพังงาให้ก้าวไกล หลังโควิด-19 โดยมีภาคธุรกิจ และภาคประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมรับฟังแนวทาง และสะท้อนปัญหาในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการนำกรอบรูปแบบสำเร็จจากที่อื่นมาบริหารแต่ไม่เหมาะสมกับบริบท การทำงบประมาณโครงการที่ไม่เหมาะสมและสอดคล้องกับวิถีชีวิต และปัญหาประกอบธุรกิจ ปัญหาโลจิสติกส์ ปัญหาเรื่องน้ำ ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในแหล่งท่องเที่ยว ด้านนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกล่าวว่าการลงพื้นที่จังหวัดพังงาในครั้งนี้ ถือเป็นที่แรกในประเทศ หลังเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เพื่อพบปะพูดคุยและรับฟังปัญหาก่อนจะนำข้อมูลทั้งหมดไปผลักดันนโยบาย และให้เพื่อนสสอดีตพรรคอนาคตใหม่ไปทำการทวงถามตรวจสอบต่อในสภา นอกจากนั้นการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อพบปะพูดคุย กับแกนนำและหาตัวผู้สมัครลงแข่งขันการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นโดยคาดว่าจังหวัดพังงาเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความหวัง ธนาธร คึก 24 มิถุนายน ลั่นสักวันชัยชนะจะเป็นของเราไม่มีใครฉุดรั้งอนาคตได้ตลอดกาล เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าและอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊ก ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีเนื้อหาดังนี้ ผมเขียนบทความนี้ขึ้นหลังจากนั่งติดตามดูการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันครบรอบ 88 ปี วันเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน ปี 2475 มาทั้งวัน วันครบรอบ 24 มิถุนายนปีนี้คึกคักมากกว่าปีที่ผ่านๆมา กิจกรรมถูกจัดขึ้นตั้งแต่ฟ้าสางจนถึงมืดค่ำ ทั่วทุกภูมิภาคทั้งในสถานที่สาธารณะและในโลกออนไลน์ บ้างจัดเพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของเหตุการณ์ที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ทางชนชั้นของคนในสังคม จากเจ้าไพร่เป็นพลเมือง ที่เสมอภาคกัน บ้างก็จัดเพื่อต่อต้านการทำให้ลืมของชนชั้นอภิสิทธิชน บ้างจัดเพื่อต่อต้านอำนาจเผด็จการซึ่งเถลิงอำนาจอยู่ในปัจจุบัน ทุกกิจกรรมตระหนักถึงความสำคัญของข้อตกลงในการรักษาเสรีภาพและสันติสุขในการอยู่ร่วมกันของสังคมสมัยใหม่ นั่นคือประชาชนเป็นเจ้าของประเทศร่วมกัน ประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุด และความคิดเห็นต่างในการพัฒนาบ้านเมือง ควรตัดสินการผ่านหีบเลือกตั้ง การรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีต รวมถึงการก่อสร้างอนุสาวรีย์หรือรูปปั้นรำลึกบุคคลต่างๆ แสดงออกถึงคุณค่าที่สังคมนั้นยึดถือในช่วงเวลานั้นๆ เมื่อเวลาผ่านไป คุณค่าที่สังคมยึดถือก็เปลี่ยนไป ความสำคัญของการรำลึกถึงเหตุการณ์ หรือของอนุสาวรีย์รูปปั้น ก็ย่อมเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน วันนี้สังคมกลับมาให้ความสำคัญกับวันเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกครั้ง ทั้งๆที่รัฐพยายามทำให้สังคม ลืมวันนี้มาตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา นั่นย่อมบอกถึงปัจจุบันและอนาคตได้เป็นอย่างดีว่า คุณค่าที่สังคมยึดถือกำลังเปลี่ยนไป การข่มขู่คุกคามด้วยคำพูด ท่าทาง หรือทางกฎหมาย ต่อผู้จัดงานรำลึกที่เกิดขึ้นในวันนี้แสดงให้เห็นเป็นอย่างดี ว่าสังคมไม่ปกติ สิทธิเสรีภาพถูกลิดรอน และผู้มีอำนาจกำลังหวาดกลัวกับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาไม่เข้าใจและคุมไม่ได้ ไม่มีใครฉุดรั้งอนาคตได้ตลอดกาล ไม่มีใครเอาชนะกระแสแห่งกาลเวลาตลอดไป กิจกรรมต่างๆที่ผู้คนมากหน้า หลากหลายริเริ่มและจัดอย่างกล้าหาญเป็นแรงบันดาลใจให้ผมก้าวต่อไปอย่างมีความหวัง ความหวังที่ตั้งมั่นอยู่ การพาสังคมกลับสู่ความเป็นประชาธิปไตย ที่คนในสังคมอยู่ดีมีสุข และเสมอภาคกันขอให้กำลังใจผู้จัดงานและผู้มีส่วนร่วมทุกท่าน ร่วมก้าวเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคง ปกป้องกันและกันในเวลาที่ยากลำบาก เพื่อส่งต่อสังคมที่ดีกว่านี้ให้กับคนรุ่นต่อไป สักวันหนึ่งชัยชนะจะเป็นของเรา ฝ่ายค้านซุ่มรอคิดบัญชีศาลรัฐธรรมนูญแค้น ใช้อำนาจไหนตัดสิทธิ์ ธนาธรยุบอนาคตใหม่ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแกนนำพรรคฝ่ายค้านที่รับผิดชอบด้านกฎหมายได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเป็นการภายในอย่างเงียบๆ เกี่ยวกับการดำรงสถานะของศาลรัฐธรรมนูญกรณีไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งเป็นการเฉพาะจะส่งผลถึงการใช้อำนาจในการวินิจฉัยหรือมีคำสั่งต่างๆหรือไม่ ทั้งนี้เนื่องจากรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ชัดแจ้งมาตั้งแต่ฉบับ 2540 ในหมวดศาลมาตรา 234 ที่ว่าบรรดาศาลทั้งหลายจะตั้งขึ้นได้ก็แต่โดยพระราชบัญญัติ หมายถึงศาลที่เกิดขึ้นใหม่ตามรัฐธรรมนูญได้แก่ศาลปกครองและศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตามพระราชบัญญัติโดยฝ่ายนิติบัญญัติ ปรากฏว่าต่อมารัฐสภาได้ตราพรบจัดตั้งศาลปกครอง วิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 ส่วนศาลรัฐธรรมนูญในช่วง 9 ปีที่ใช้รัฐธรรมนูญ 2540 ไม่มีการตราพรบจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญ และวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญส่วนศาลยุติธรรม และศาลทหารซึ่งเป็นศาลเก่าแก่ ก็มีพระราชบัญญัติจัดตั้งมาช้านาน เมื่อรัฐธรรมนูญ 2540 ถูกยกเลิก ได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 2550 และปัจจุบันใช้รัฐธรรมนูญ 2560 รัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับ ก็บัญญัติข้อความเดียวกับรัฐธรรมนูญ 2540 คือ บรรดาศาลทั้งหลายจะตั้งขึ้นได้ ก็แต่โดยพระราชบัญญัติ แม้สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ในยุคคสช.จะตราพรบว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 แต่ก็มิใช่พรบจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญ เป็นที่น่าสังเกตว่าศาลต่างๆล้วนมีพรบจัดตั้งทั้งสิ้น เช่น พรบจัดตั้งศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ พ.ศ. 2558 พรบจัดตั้งศาลแรงงาน และวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พ.ศ. 2522 พรบจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ และวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พ.ศ. 2542 เป็นต้น แหล่งข่าวกล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่ากังขาว่า ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญไม่มีการตราพรบจัดตั้งเหมือนศาลอื่นๆ จะทำให้มีสถานะเป็นศาลที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ หากเป็นศาลที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ การออกคำวินิจฉัยและคำสั่งต่างๆที่ผ่านมา จะมีผลบังคับหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การมีคำวินิจฉัยให้นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ พ้นสภาพการเป็นสส การยุบพรรคอนาคตใหม่ การยุบพรรคไทยรักษาชาติ และการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ 16 คน เป็นเวลา 10 ปีก็จะเกิดปัญหาตามมาและอาจจะเป็นโมฆะก็ได้ แหล่งข่าวกล่าวว่าในการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณ 2563 ที่ผ่านมา มีกมธ.ฝ่ายค้านได้ซักถามสถานะของศาลรัฐธรรมนูญ กับตัวแทนสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญก่อนจะพิจารณาอนุมัติเงินงบประมาณ กรณีไม่มีพรบจัดตั้ง แม้คำตอบจะไม่กระจ่างและไม่เป็นที่พอใจของกมธ.แต่ก็ยอมให้ผ่านงบประมาณของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตาม ในปีนี้เมื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2564 ในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญ กมธ.ฝ่ายค้าน จะไม่ยอมให้ผ่านหากตอบไม่ได้ว่าสถานะศาลรัฐธรรมนูญชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ การที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้เกิดขึ้นของศาลจะต้องตราเป็นพระราชบัญญัติ ก็เพราะศาลเป็นกลไกสำคัญในการพิจารณาอรรถคดี คำตัดสินหรือคำวินิจฉัย คำสั่งกระทบต่อชีวิต สิทธิเสรีภาพของประชาชนรวมทั้งความยุติธรรม ดังนั้นสถานะโครงสร้างขอบเขต อำนาจหน้าที่ของศาลจะต้องเป็นไป ตามที่พระราชบัญญัติกำหนด ซึ่งตราโดยฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งถือเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย เปรียบเสมือนคนเราเกิดมาจากท้องแม่ แม่คือผู้ให้กำเนิด ศาลต่างๆ ก็เช่นกัน กฎหมายจัดตั้งศาลที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติก็คือแม่ ปัญหาที่ต้องหาคำตอบก็คือ กฎหมายที่เป็นแม่ที่ให้กำเนิดศาลรัฐธรรมนูญมีหรือยัง ถ้ามีอยู่ที่ไหนแหล่งข่าวกล่าว ปิยบุตรให้กำลังใจโตโต้หวิดถูกรวบกิจกรรมรำลึก 88 ปี 2475 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่สถานีสน.ชนะสงคราม นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า ได้เข้าให้กำลังใจนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้นักกิจกรรมและอดีตผู้สมัคร สส.พรรคอนาคตใหม่เขต 1 จังหวัดกาฬสินธุ์จากกรณีที่นายปิยรัตน์ซึ่งได้เข้าร่วมกิจกรรมรำลึกครบรอบ 88 ปี การอภิวัฒน์สยาม 24 มิถุนายน ปี 2475 เมื่อย่ำรุ่งวันนี้ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบติดตามตัวและพยายามเข้าควบคุมตัวโดยไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่ไม่สำเร็จก่อนที่จะมาทราบทีหลังว่าเจ้าหน้าที่ต้องการตัวไปดำเนินคดีตามพรบการชุมนุมสาธารณะจากการจัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุงที่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งนายปิยรัตน์ได้เดินทางมาเข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามเมื่อเที่ยงวันนี้ นายปิยบุตรได้เดินทางมาถึงในเวลาประมาณ 12:30 น.ก่อนเข้าพบให้กำลังใจนายปิยรัตน์ และพูดคุยเรื่องรายละเอียดของคดีความที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นจึงได้ออกมาให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนพร้อมกัน โดยนายปิยบุตรระบุว่าสำหรับกรณีนี้ส่วนตนมีความคิดเห็นว่าที่ผ่านมาในช่วงที่คสช.ครองอำนาจมีการนำกฎหมายมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อจัดการฝ่ายที่เห็นต่างจากรัฐบาลเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันเข้าสู่ยุคที่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วคสช.หมดอำนาจไปแล้วแต่ก็ยังคงมีการใช้กลไกกฎหมายเป็นเครื่องมืออยู่ไม่น้อยไปกว่าเดิม มีการนำเทคนิคใหม่ๆมาใช้มากมายเช่น การนำกฎหมายอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมมาใช้เพื่อจำกัดการแสดงออกของประชาชน เช่นกิจกรรมแขวนผ้าและผูกโบสีขาวของกลุ่มนักศึกษาในช่วงที่ผ่านมา ที่ถูกแจ้งข้อหาตามพรบความสะอาด หรือล่าสุดกรณีการเรียกร้องเรื่องสิทธิ์เงินประกันสังคมที่สกายวอล์กช่องนนทรีเมื่อเร็วๆนี้ก็ถูกดำเนินคดีตามข้อหาการกระทำอันควรให้เกิดอนาจารต่อทานกำนัล ซึ่งเป็นที่แน่ชัดว่าเจ้าหน้าที่มีเจตนาต้องการนำกฎหมายเหล่านี้มาใช้เพื่อสกัดกั้นเสรีภาพในการแสดงออก แต่ก็นำกฎหมายเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มาใช้ดำเนินคดีกับผู้แสดงออกทางการเมือง ซึ่งในทางหลักกฎหมายแล้วถือว่าเป็นการใช้กฎหมายที่บิดผันไปจากวัตถุประสงค์ของกฎหมาย หรือกรณีของนายปิยรัตน์ล่าสุดนี้มีหมายจับจากกิจกรรมวิ่งไล่ลุงที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งตนก็เพิ่งไปพบกับนายปิยรัตน์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์มาเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ โดยระหว่างเดินทางมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยติดตามคณะของตนตลอดเวลาโดยเปิดเผยแต่ก็ไม่มีการแสดงตัวเข้าจับกุมนายปิยรัตน์เกิดขึ้นแต่เมื่อนายปิยรัตน์มาร่วมกิจกรรมรำลึกในวันนี้กลับมีการหยิบหมายจับนี้มาแสดงตัวเข้าจับกุมเช่นเดียวกับการส่งเจ้าหน้าที่ติดตามตัวบุคคลในช่วงที่ผ่านมาตนก็ยังคงสงสัยอยู่ว่าเป็นการกระทำที่อาศัยอำนาจตามกฎหมายข้อใดเจ้าหน้าที่ให้คำตอบได้เพียงว่ามาขอความร่วมมือบ้างมารักษาความปลอดภัยให้บ้างแต่ในทางจิตวิทยามันคือการเข้าไปคุกคามเสรีภาพในการแสดงออกผมยืนยันว่านี่คือการแสดงออกตามสิทธิที่รัฐธรรมนูญรองรับเอาไว้เราเป็นพลเมืองคนไทยเรามีเสรีภาพในการแสดงออกเราไม่ใช่อาชญากรเราไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายเราไม่ได้เป็นพิษภัยต่อความมั่นคงเราต่างก็เป็นพลเมืองคนไทยที่หวังให้ประเทศชาติไทยเดินหน้าหวังให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์เสียทีนายปิยบุตรกล่าวนอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงกรณีที่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีได้ออกมาระบุว่าอาจจะมีการต่อพรก.บริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินและขอให้ประชาชนอย่าเอามิติทางการเมืองมามองเพราะต้องมีการใช้พรก.เพื่อควบคุมโรคซึ่งนายปิยบุตรระบุว่าคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีนี้จะพิสูจน์ได้ชัดที่สุดก็คือการไม่นำความผิดตามพรก.การบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินมาจับคนที่แสดงออกในทางการเมืองเพราะจะเห็นได้ชัดว่าการแสดงออกของประชาชนหลายกรณีที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาตามพรก.การบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งนั้นและขอให้จับตาดูว่าจะมีการดำเนินคดีจากการจัดกิจกรรมในวันนี้ตามมาอีกกี่